มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับ มูลนิธิธัมม พุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ และสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม
ทุกคนสงสัยกันไหมคะ ว่าเรามาที่ต้นมะพร้าวกันทำไม ใช่แล้วค่ะ เรามาเก็บลูกมะพร้าวแล้วต้องเป็นมะพร้าวที่เสียแล้วด้วยค่ะ
ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าพวกเราจะเอามะพร้าวไปทำอะไร ไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือสิ่งที่ทำจากมะพร้าวที่เสียที่เราพาคุณผู้ชมไปดูเมื่อตอนต้นค่ะ
อยากรู้วิธีการทำไหมคะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะอาจารย์แกง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อาจารย์คะที่ห้อยอยู่ตรงนู้นนี่คืออะไรเหรอคะ
มะพร้าวนั่นน่ะเหรอเขาเรียกมะพร้าวอารมณ์ดีจ้า
แล้วที่มาที่ไปนี่เป็นยังไงเหรอคะอาจารย์
อ๋อที่มาที่ไปก็คือครูไปเที่ยวงานต้นไม้แล้วเขาก็ปอกมะพร้าวเนี่ยปอกไว้เฉยๆแล้วก็เอาต้นไม้ไปปลูก บนมะพร้าวแต่ว่ามันแพงครูก็เลยไม่ซื้อพอกลับมาบ้านก็มาเห็นมะพร้าวมันกลิ้งอยู่หน้าบ้าน ครูก็เลยลองปอกแล้วก็ลองแกะดูถ้าเราแกะเป็นหน้าคนมันน่าจะน่าสนใจกว่า นั่นแหละ มันก็เลยเริ่มจากตรงนั้นพัฒนามาเรื่อยๆ จนได้เป็นหน้าแบบเนี้ย ส่วนทำไมมันถึงเรียกว่ามะพร้าวอารมณ์ดีก็เพราะว่าครูเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็เอาหน้าตัวเองเป็นตัวอย่าง
แล้ววิธีการทำนี้ทำยังไงเหรอคะ
ไม่ยากเลยอยากทำไหมล่ะ
อยากค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทดลองทำกัน นี่เลยเนาะโอเค
อาจารย์คะที่อยู่ตรงหน้าเรานี้มีอะไรบ้างเหรอคะ
อ๋ออุปกรณ์เหรอคะเอาเริ่มจาก อันนี้มีดปอกเปลือกนะคะมีด ปอกผลไม้นี่แหละสำหรับปอกเปลือกข้างนอกเพราะว่ามันแข็งก็ใช้มีดอันใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะนี่คือมีดปอกผลไม้เหมือนกันแต่ขนาด6นิ้วนะคะเล็กลงเอาไว้สำหรับแกะสลัด นะคะ ต่อไปมีดเนี่ยมันจะต้องคมมากๆเลยเพราะฉะนั้นที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นหินลับมีดนะคะมีดนี้ต้อง คมมากๆนะคะ ปาดปุ๊บเนี่ยต้องขาดไปเลยแบบนี้เลยอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะดูเนื้อนี้น่าจะเจ็บน่าดูนะคะ
ไม่ใช่แล้วนะคะแน่นอนเลยต่อไปดินสอ นะคะเอาไว้วาดโครงเอาไลน์ของที่เราจะแกะนะคะอันสุดท้าย แปรงสีฟัน ไม่แปรงเรานะเอาไว้แปรงซอกเวลาที่เราแกะแล้วมันจะมีเศษนะคะ อันสุดท้ายก็คือกะละมัง นะคะกะละมังนี่ก็เอาไว้รองทำไมถึงต้องแกะใส่กะละมังจะได้ไม่ต้องมาเก็บทีหลัง นะพอเสร็จแล้วก็เก็บไปทิ้งได้เลยนะคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วพวกเรานี่ให้แกะลูกเล็กนะคะ จะได้แกะง่าย ส่วนครูแกะลูกใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะคะก่อนอื่นเอาดินสอขึ้นมา ดินสอขึ้นมาเดี๋ยวครูจะวาดโครงหน้านะคะเดี๋ยวครูวาดก่อนโครงหน้านะคะ เหมือนกับ หน้าคนเนี่ยนะ ประมาณว่าหน้าคน ให้เต็มหน้าแบบนี้เลยนะคะ เต็มหน้าแบบนี้เลยเนี่ย นะคะ เอาละ ไม่ต้องไปกังวลนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะมันทิ้งนะคะ ตรงเนี้ย ถ้ามันเส้นมันไม่สวยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวแกะทิ้ง ไหนย่างไหนมาดูจิ โอ้ยอันนี้ต้องใหญ่กว่านี้หน่อย ต้องใหญ่กว่านี้หน่อย ให้เต็มหน้าเลย ไอ้ข้างล่างอะลูก หยิบมีดอันใหญ่ นี่นะ ไอ้นักเรียนแทงลงไปตรงนี้ แทงลงไปตามเส้นนะ ใช้ปลายมีดกดลงไปเลยนี่เห็นไหมคะ กดอย่างนี้ โอ้แข็งเนาะ
แข็งค่ะอาจารย์
แข็ง จะท้อก่อนไหมเนี่ย
มีจะหักไหมคะ
ไม่ถอดใจแน่นอนค่ะ
<laughs> อันนี้ดูด้านบนนะลูก ดูด้านบนหนูปาดเนี่ยนะ เนี่ยปาดลงไปเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ค่อยๆปาดนะ อันเนี้ยก็คือเราทำไว้ เดี๋ยวเราจะปอกมันออก มันก็จะเป็นรูปโครงหน้า ตอนนี้ก็คือให้นักเรียนปาดลงนี่ ปอก จากรอยที่เราปาดไว้แล้วเนี่ย เห็นไหมคะ ปอกลงไป ตอนนี้ เราจะวาดโครงหน้ากันนะ ตอนแรกก็ทำเป็นคิ้วลงมางี้เป็นรูปจมูก เป็นรูปอย่างนี้ แล้วก็ลูกตา ทีนี้ก็มาทำปากก็คือกะให้แบบยิ้มปากบาน อย่างนี้เลยนะ ลากจาก แก้มข้างนี้มาถึงข้างนี้เลย ปากบานๆเลยให้ไปมุมปากโค้งขึ้นนิดนึงแบบเวลาเรายิ้มที่ปากมันจะโค้งขึ้นใช่ป่ะอย่างเงี้ย ต่อไปอีกเส้นหนึ่งเส้นนี้จะเป็นแนวฟัน แล้วคราวนี้ข้างล่างสุดเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นฟันล่างทำแบบนี้ไว้ก่อนฟันล่างคราวนี้ พอได้ตรงนี้แล้ว เราจะทำลิ้น ลากตรงนี้ลงมา มาจบกับฟันล่างลิ้น นี่เราก็จะได้แบบนี้ นะคะ ได้แล้วอ่ะเอาละตอนนี้ให้หยิบมีดปลายแหลมที่มีดเล็ก เริ่มจากข้างบน เห็นไหมคะจับแบบนี้ จับเหมือนเราจับปากกานะ จับ ขีด ตรงนี้ขีดปึ๊บ แล้วก็พลิก มันจะเป็นเส้นนี่ เห็นไหมคะ จับอย่างนี้เลย เราจะแทงคราวนี้แทงแล้วไม่เฉือนแล้วแทงโหดมากแทงลงไปตามเส้นแทงตรงๆเลยนะ แทงลงไปตามเส้นจมูกที่เราวาดไว้เมื่อกี้ นี่ได้ยัง
โห
เป็นแบบนี้เคยได้ยัง
อาจารย์เกาหลีนี่ ได้ ไปศัลยกรรมที่ไหนก่อน
เอาแล้วนะ ลูกตานะ จับอย่างนี้ปาดลง ปาด ลากมาปึ๊บนี่ลากเฉียงนี้ลากเฉียง จับมีดตะแคงแบบนี้ ปาดเฉียงปาดเฉียงขึ้นมีดตะแคง ปาดที่ริมฝีปากเฉียงขึ้น จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเลยนะ จะได้แบบเนี้ย แต่ว่าจมูกมันได้มันยังแมบอยู่เห็นไหม เราจะทำให้จมูกมันโด่งขึ้น โดย ตัดตรงนี้ เห็นไหมคะตรงเนี้ยตรงใต้ตาเนี่ย กับจมูกเนี่ยเราจะแทงเป็นรูปสามเหลี่ยม คราวนี้เราจะมาดูตรงนี้นะคะ ริมฝีปากเส้นบนสุดนะ
ค่ะ
นักเรียนปาดลงไป ไม่ต้องลึกมาก กรีดตามเส้นก่อนกรีดมา มาเส้นที่สอง แนวฟันนะแนวฟัน กรีดมา เอาแค่นี้ก่อนตอนนี้มาดูเส้นรอบปากนะแทงลงไปตรงๆเลย แทง นี่แทงปากเลย แทงลงไปตามเส้นรอบปากนะ เราจะแทงทีละส่วนแทงเป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ นี่มันจะค่อยๆหลุดออก เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆแล้วค่อยๆแงะออก อันนี้หนูได้ยังได้แล้วทีนี้หนูดูนะ ระหว่างฟัน เราปาดเราจะทำให้ลิ้นมันโค้งลงไปเราปาดเข้าหา แต่เราต้องกรีดเส้นนี้ก่อนนะเส้นข้างล่างฟันเนี่ยกรีดลงไปก่อนมาดูฟันนะคะฟันล่างเสร็จเรียบร้อย ฟันนี่มันยังไม่มีซี่ถูกต้องไหม
ค่ะ
เราก็ใส่ทำให้เป็นซี่ฟันเอามีดกดลงไป กดปึ๊บโยก สุดท้าย เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้มันจะมีร่องใช่ป่ะตรงจมูกมาเนี่ยทำเป็นสามเหลี่ยม แปรงฟันซะ
นี่นะคะคือมะพร้าวอารมณ์ดีที่เราทำเสร็จแล้ว
อาจารย์คะ หนูเคยไปส่องเฟซอาจารย์นะคะ มีคนมาสั่งซื้อเยอะมากเลยค่ะ
ถ้าคนที่เขาชอบงานฝีมือแล้วก็เอาไปปลูกต้นไม้ปลูกเดฟใส่ตรงนี้นะคะเขาก็จะมาซื้อไป ประดับบ้านไปปลูกต้นไม้ นะคะลุงหลายบาทด้วยนะคะนี่เป็นการเอาของที่เขาทิ้งแล้ว มะพร้าวที่มันเสียแล้วมาต่อยอดนะคะมาทำให้มีมูลค่าครูก็หวังว่าความรู้ของที่ครูให้ไปวันนี้ จะไปต่อยอดนะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงก็ส่งมาให้ครูดูด้วย
ได้ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
จ้าด้วยความยินดี
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่ามะพร้าวที่เสียแล้วจะสามารถต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้เป็นแบบนี้ได้ และยังส่งต่อความสุขให้คนอื่นอีกได้ด้วย นี่แหละค่ะ คือมะพร้าวอารมณ์ดี